นี่ครับ นี่ครับ เข้าคู่พี่น้อง โอ้โห ตัวหนึ่ง โอ้โห ครับ นี่ครับ โอ้ ติดอีกแล้ว โอ้โห น้อง จ้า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 ครับ มันมาอีกแล้ว แต้มสอง แต้มสอง นี่ครับ โอ้โห คันนี้ดึงยังแฮงเลย น้ำเดือดบุบบุบบุบเลยพี่น้อง ปลากินปูนา กินปูปลาบ่ โอ้ครับ จะคนไหน สองตัวนะครับ ต้มเบิดได้ครับนี่ ห้าหกตัวครับ ไป ขึ้นโต๊ะ ขึ้นหยังก็ ขึ้นสาด ขึ้นเสื่อครับพี่น้อง ครับ มาเด้อ มากินข้าวป่าข้าวนานำกันครับพี่น้องครับผม ครับ ก็ครบองค์ประชุมแล้วครับผม มาเฮ็ดเวียกอยู่นาก็มากินข้าวป่าข้าวนานำกันเด้อครับผม ครับ สวัสดีครับ ครับ ช่องยูทูบคนบ้านนอก 101 ครับ มื้อนี้ก็พามาตกเบ็ดคันไม้ไผ่ครับพี่น้อง เฮ็ดเวียกตัดหญ้าคันแทนาครับ ออกจากป่าเขานาเฮานี่ล่ะครับ ก็เลยพากันขึ้นมา สิเอาปลาไปต้มกินเนาะครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็ได้เหยื่อไส้เดือนมาครับ ไส้เดือนดำครับ นี่ครับพี่น้อง ไส้เดือนดำครับ เดี๋ยวไปติดตามกันเบิ่งเลยว่าสิมีโตบ่ครับ มื้อนี้ครับ ได้คันเบ็ดมาสองหลังครับ คันไม้ไผ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวลงไปก่อน หลังหนึ่งครับ มีหลุดบ่ครับมื้อนี้ อยู่ท่งอยู่ท่าคือเก่าครับ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง แม่นตอดแล้วบ่พี่น้อง หลังนั้นเอาลงไปตอดแล้วครับ กำลังดึงบ่ครับนั่น แล่นแล้วพี่น้อง เห็นปอมแล่นบ่ เดี๋ยวเอาหย่อนลงไปคู่กันเลยครับ สองหลังครับ ไปแล้วครับ ยาวไปแล้ว ยาวไปแล้ว โอ้โห หลุดครับ หลุด เอาเหยื่อไปกินพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นเอาเหยื่อไปกินอีกแล้วครับ ครับหย่อนต่อเลยครับหลุดครับพี่น้องเมื่อกี้ ตอนแล้วครับตอนแล้วครับพี่น้อง นี่ครับดึงแล้วดึงแล้ว ขารุ่นครับอู้ดึงสองหลังเลย ดึงสองหลังพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ มีตัวพี่นี่โอ้โหนี่ครับ ช้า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 พี่น้อง นี่ มีตัวแล้วโอ้โหหลุดหลุดหลุดโอ้ โอ้ หลุดหลุดหลุด เกือบไม่ได้เกือบไม่ได้ นี่ครับ เกือบหลุดเกือบหลุด นี่ครับ นี่ครับมันมันแล้วมันมันแล้วครับ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนพี่น้อง ครับ เกือบหลุดครับเมื่อกี้นี่ ครับ นี่คุบแต่ท่านครับ อู้บอลอยู่กลางสระไหม ครับย้อนลงไปอีกพี่น้องทารุ่นครับทารุ่น ทารุ่นกันเบื้องอีกครับ ตอนแล้วครับหลังใส่มือครับพี่น้อง หยานบังทุนปลาพะบุงบังทุนครับ ใส่เวลาแน่ครับผมตกเบ็ดคันไม้ไผ่ครับ ตอดอยู่ซ้ายมือครับ หลังซ้ายมือ ตอดแล้วพี่น้อง หาลุ้นกันครับ ตอดแต่บ่ดึงครับ ปลาครับ ปลากะบ่อนอยู่เด้ครับ แต่ว่าบ่กินเบ็ด ตอดแล้วครับ ตอดแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ทางซ้ายมือนี่ครับ ปลาน้อยบ่นี่ นี่ครับ โอ้ ดีดอีกแล้ว โอ้โห พี่น้อง จ้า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 ครับ มันมาอีกแล้ว แต้มสอง แต้มสอง นี่ครับ โอ้โห คันนี้ดึงอย่างแฮงเลย โอ้โห พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห ครับ หลังเมื่อกี้ก็ดึงครับ หลังสองครับพี่น้อง นี่ โอ้ ได้กันพี่น้อง ได้กัน นี่ โอ้โห เข้าคู่ นี่ครับ เป็นไงครับ โอ้ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ครับ จ้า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 ครับพี่น้อง โอ้ มันหมาน มันหมานครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนครับพี่น้อง โอ้ เข้าคู่เลยครับผม ครับ ก็ปลดแล้วแล้วครับพี่น้อง หย่อนลงไปอีกครับ หาลุ้นกันต่อครับพี่น้องครับผม โอ้ มันกินคู่เลยเมื่อกี้ไหมครับ กินคู่เลยครับเมื่อกี้ครับผมพี่น้อง หาลุ้นกันต่อครับ พอได้กินข้าวงายบ่ครับ ต้มปลากินนี่แหละครับผม อุ้ย บ่อนอยู่กลางสระครับ ต่ออีกแล้วพี่น้องหลังซ้ายมือครับดึงแล้วดึงแล้ว นี่ครับมาแล้วพี่น้อง อุ้ยปลาคาร์ฟบ่เอ้ยเอ้ยบ่แม่น อุ้ยปลาทับทิม ครับ นี่ครับ ปลาทับทิมครับพี่น้องโอ้เอาหย่อนลงไปเมื่อกี้ดึงเลยครับผม นี่ครับ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ ไล่กันยังปลาคาร์ฟบ่พี่น้อง <laughs> ผมก็ว่าเป็นปลาคาร์ฟเนาะปลาทับทิมนะครับนี่ ครับ นี่ จ้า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 ครับมัน ครับ อยู่หน้านี่ก็ ตัดหญ้าอยู่กับ3-4คนครับพี่น้องพอได้ต้มกินกับข้าวสู่กันกินครับ ขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับพี่น้อง พอได้ต้มครับ นี่แหละวิธีอีสานคนบ้านนอกครับ อยู่ไฮ่อยู่นาครับ หาปูหาปลาครับ นะครับก็สิไปต้มกินครับต้มส้มครับ ใส่บักสังครับครับหย่อนลงไปอีกครับพี่น้องทานลุ้นกันต่อ ครับ มีตัวอีกบ่ครับ ดึงอีกแล้วพี่น้องหลังซ้ายครับอุ้ยดึงสองหลังพร้อมกันเลย เฮ็ดจังไงล่ะ ดึงสองหลังพร้อมกันเลยพี่น้อง ถกสองคันเลยครับ มันต่อสองหลังพร้อมกันเลย นี่ครับ นี่ครับเข่าคู่พี่น้อง โอ้โหหลุดตัวหนึง โอ้โหครับหลุดตัวหนึงครับพี่น้องโอ้โหเข่าคู่หลุดตัวหนึง ครับโอ้โหนี่ครับ โอ้ ถกพร้อมกันสองคันเลยครับเมื่อกี้ โอ้ จ้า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 ครับ ครับนี่ โอ้หลุดตัวหนึงครับหลุดตัวหนึงครับพี่น้อง มันหมันมันหมัน ครับ โอ้เขาคู่หลุดตัวหนึงครับเสียดายเสียดายครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนครับพี่น้อง ครับ ปลานิ่นครับปลานิ่นครับพี่น้อง บ่ผิดหวังครับไม้นี้ครับ โอ้เสียดายหลุดเขาคู่สองตัวครับ เมื่อกี้นี่ครับผมขออนุญาตปลดปลาก่อนเด้อครับ ครับ แช่น้ำไว้ก่อน ใส่แง่งไว้ครับปลา โอ้ เข้าคูเมื่อกี้แหมพี่น้องเอ้ย หลุดครับ น่าสิทกทีละหลังเนาะครับผม น่าสิซิดทีละหลังครับ ครับ กันต่อครับพี่น้อง นี่ครับ หนึ่งหลัง เอาลงแล้วครับ ลุ้นกันต่อครับผม ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง อึ๊บ นะครับ ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง หลังขวาให้ตอดแล้วครับพี่น้อง ตอดแล้ว ตอดแล้ว ครับพี่น้อง ลากแล้ว ลากแล้ว นี่ครับ ขึ้นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย หลุด หลุดอีกแล้ว โอ้ย เสียดาย <laughs> หลุดพี่น้อง โอ้ย ฟ้าวดึงหมดครับ หลุดอีกแล้วครับ โอ้ ตื่นเต้น ตื่นเต้นครับ ครับ โอ้ เสียดาย เสียดายครับ หลุดสองตัวแล้ว มีตัวส่ำฝ่ามือเลยครับพี่น้อง ครับ ลุ้นกันต่อครับ โอ้ ตื่นเต้นครับพี่น้องครับ หาอยู่หากินแบบบ้านนอกเฮาครับ นี่แหละครับ ความสุข ครับ นี่ เอาดึงอีกแล้วพี่น้อง ดึงอีกแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ หลุด ฟ้าวโพด โอ้ ฟ้าวโพด ฟ้าวโพด หลังซ้ายมือบ่ดึงเลย ดึงเลยหลังขวามือวะ ครับพี่น้องครับผม ลุ้นต่อ ลุ้นต่อครับ ทางนี้เงียบไปตัวนี้ คือเงียบแท้ ทางซ้ายมือ โอ้ เอาหย่อนลงไปต่อ ยังอยู่คือเก่าครับ ยังอยู่ เหยื่อยังอยู่อยู่ พี่น้อง ตอดอยู่แล้วครับ อย่าพลาดเด้อเทื่อนี้ครับหลุดสามตัวแล้วครับหลุดสองตัวแล้วครับ เข้ามาแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คนบ้านนอก101นำนะครับ ครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไลค์คอมเมนต์นำเด้อครับพี่น้องครับ มันตอดอยู่แล้วพี่น้องทารุณกันครับ ตอดสองหลังเลย เอาเทือหลังเนาะ ครับเอาเทือหลัง ครับพี่น้องดึงแล้วดึงแล้ว นี่ นี่ครับพี่น้อง อุ้ยอุ้ยหลังสองหลังเลย อุ้ยหลุดหลังหนึ่ง โอ้ นี่ครับ โอ้ยดึงมาทันครับ ถ้าดึงคู่เมื่อกี้ก็สิหลุดอีก ครับ นี่ครับ ได้ตัวแล้วพี่น้องมันหมานมันหมานนะครับ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นครับ ครับมาผู้เดียวเด้อครับมื้อนี้ครับ ขออนุญาตปลดปลาก่อนเด้อครับ นี่ครับ พี่น้องครับผม โอ้งามๆครับ ใส่สวยๆ ปลดปลาสักครู่ครับอู้หลังนั้นก็ดึงครับดึงคูเลยพี่น้องแต่ว่า หลุดครับ เสียดายเสียดาย โอ้ดึงโอ้ดึงอีกแล้วข้าจะปลดปลา ถึงปะล่ะ ข้าจะปลดปลาครับหลังนี้ครับ โอ้ยหลุด เหงื่อหล่อนเลย <laughs> หันหลังมาดึงเลยพี่น้อง ครับ เสียบเหงื่อก่อนครับพี่น้อง โอ้ ครับ มีกับเขาเลยครับ หย่อนลงไปครับ เนี่ยกับเนี่ยไส้เดือนดำนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ไส้เดือนมันใหญ่แล้วครับ เพราะว่าฝนมันตกดุ ฝนตกชุกครับช่วงนี้ รับชมกันต่อครับพี่น้อง เอาลงไปครับ ถ้าลุ้นต่อ ปลาสวบอยู่ฝั่งนั้นครับนี่ครับ เหยื่อไส้เดือนดำครับ พี่น้อง นี่ครับ ตัวกำลังพอดีครับ เอาดึงอีกแล้ว ถ้าลุ้นครับพี่น้อง ตอดแล้วตอดแล้วหลังซ้ายมือครับพี่น้อง หลุดสองตัวสามตัวแล้วครับตัวส่ำฝ่ามือนี่ครับ ตอดแล้วตอดแล้วหลังขวาดึงก่อนครับพี่น้องเห็นปะแล่นแล้วทุ่นแล่นแล้วครับ นี่ นี่นี่ครับ อู้ อู้หลุด โอ้หลุด ปลาหยังปลาขาวบ่ปลากะละมังบ่เมื่อกี้คือปลาหยัง ขาวๆก็ยังปลาตะเพียนปลากะละมังนี่ครับ โอ้ มันดึงวิ่งวิ่งวิ่งมันดึงอย่างแฮงเลยครับดึงไวๆไหม เมื่อกี้นี่ครับ ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เอาลงไปตอดเลยครับเป็นปลาหน่อยพ่อนี่ นี่ครับดึงนี่เลยครับหลังขวามือนี่พี่น้อง อุ๊ย หลุดครับ โอ้ เสียดายเสียดายตึงมืออยู่ครับเมื่อกี้ดึงตัวใหญ่เติบเด้ หลังซ้ายนี่ก็เอาแล้ว โอ้ ครับมันแย่เข้าปลาครับหลังซ้าย วิทย์เมื่อกี้ครับตึงมืออยู่ครับ ถ้าขึ้นมาอีกตัวใหญ่อยู่มันตึงมือจังไดบุครับพี่น้อง ครับเข้ามาเบิ่ง แล้วก็ ฝากติดตามนำเด้อครับฝากบอกปากต่อปากนำครับ ว่า ช่องคนบ้านนอกนี่เป็นวิถีอีสานบ้านนอกครับหากินเปลี่ยนแปรผันไปตามฤดูกาลครับผม ครับฝาก บอกกันนำครับเข้ามารับชมกันเบิ่งครับ ตอดดีครับมื้อนี้ครับวิทย์บ่ทันครับพี่น้อง สองหลังครับมาคนเดียวครับ มันเป็นตลอดครับ ตอดอีกแล้ว ปลาน้อยบ่นี่ครับ หลังซ้ายมือนี่ครับ บ่อนต่อหน้าเบ็ดเลยพี่น้อง หลังซ้ายมือดึงอยู่ที่ปลาน้อยบ่ อุ้ย ดึง หลังขวาก็ดึงครับ ถ้าลุ้นครับ ดึงสองหลังเลย เงียบเลยครับ แม่นเอาเหยื่อไปกินแล้วบ่ เงียบแล้ว เงียบแล้ว สิไปไกลพี่น้อง ย้อนไปไกล โอ้ย คันนี้กินยันแต่ยามใดวะ โอ้โห นี่ นี่ครับ โอ้ โอ้ ของกัน ของกัน ของเบ็ดของกันครับพี่น้อง โอ้ กินแต่ยามใดคือซื่ออยู่ไหมครับ โอ้ เบ็ดของ เบ็ดของ ครับ โอ้ มันมัน มันมันแล้วครับผม หลุดซะเนาะครับ พันกันแล้วครับ เบ็ดครับพี่น้อง กำลังหมุนออกมา อึ๊บ นี่ครับ โอ้ มัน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 ครับพี่น้อง ครับ ครับ พอได้ต้มแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิไปต้มปลานะ ให้กับข้าวกินครับ สู่กันกินครับ อยู่ไฮ่อยู่นาครับ อยู่ทุ่งอยู่ท่าคือเก่าพี่น้อง ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานนำเด้อครับผม แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม ครับ เดี๋ยวไปกับข้าวกันครับพี่น้อง ไปครับ ครับผมก็มาสรุปผลครับพี่น้อง กำลังก่อไฟครับ พรานทีมก่อไฟอยู่ครับ นี่ครับ มาสรุปผลให้พี่น้องเบิ่งครับผม เอาแต่ตัวใหญ่ๆ นี่นะพี่น้อง มาต้มครับ ต้มส้มกินข้าวป่าข้าวนาครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ มีตัวใหญ่ครับพี่น้อง หาอยู่หากินเนาะครับ ครับ ไฟกำลังลุกครับ ปลาก็เอาใส่ไปแล้วครับพี่น้อง น้ำกำลังเดือด เดี๋ยวไปเอาผักกะแยงมาใส่ครับ ผักอีตู่ครับพี่น้อง กินข้าวป่าข้าวนานำกันเด้อครับพี่น้องครับผม ครับ มื้อนี้ครับ ครับ ก็ได้ผักอีตู่มาครับ ใส่ลงไปครับ ผักกะแยงบ่มีครับ มาปรุงผักอีตู่งามครับนี่ ครับ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอดครับพี่น้อง มากินข้าวป่านำกันครับ น้ำเดือดบุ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 เลยพี่น้อง ผักอีตู่นะ อีตู่ป่าบ่ ครับ พอแล้ว พอแล้ว ครับ คนเนี่ย เอาจุ่มลงเนี่ย ทัพพีจุ่มลงเนี่ย ครับ นี่ครับ สุดยอด สุดยอดครับพี่น้อง โอ้ หอมครับ หอมแล้ว หอมแล้ว
ต้มปลาครับพี่น้อง
โอ้โห ครับ อย่าคนหลาย มันสิแดง สองตัวเลยครับ ต้มเบิดเลยครับนี่ ห้าหกตัวเลยครับ ตักน้ำ ตักน้ำ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด ครับ มาตัดหญ้าอยู่นาครับ พามาตกคันเบ็ดไม้ไผ่เฮ็ดกับข้าวกินเด้อพี่น้องครับผม น้ำใส่นี่ พรานต้อม ไป ขึ้นโต๊ะ ขึ้นหยังก็ ขึ้นสาด ขึ้นเสื่อครับพี่น้อง ครับ บ่มีโต๊ะเด้ออยู่นาครับผม ครับ
มาครับ
ครับ ก็ครบองค์ประชุมแล้วครับผม มาเฮ็ดเวียกอยู่นาก็มากินข้าวป่าข้าวนานำกันเด้อครับผม ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งช่องยูทูบคนบ้านนอก 101 นำเด้อครับผม ครับ นี่ครับ กินข้าวป่าครับ วิถีอีสานคนบ้านนอกเนาะครับผม ครับ ต้มปลาตำบักหุ่งครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แจ่วนี่แหละครับผม ได้ผักนำ แกล้มผักครับผม
ย่างไปตัดหญ้าพ้อเห็ดเฟียงครับ
ติดตาม ช่อง YouTube คนบ้านนอก 101 นำเด้อครับผม แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม พรานต้อมครับผม
ครับผม
ครับ
ขออนุญาตกินข้าวก่อนครับผม
ครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ